เอาเริ่มแล้วนะสำหรับเกมนี้ครับไม่ อีกนานไหมครับเริ่มกันอีกแล้วนะฮะตรงนี้ด้านล่างนะฮะอย่างที่เห็นครับแผนนี้ใช้อีกแล้วนะฮะ แผนนี้ครับทางด้านสีส้มเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนผม
แจน
เริ่มสับสนกับตัวเองแล้วนะฮะ MVP บุกเข้าตรงกลางครับตะกี้เขาโดนทางด้านของMIT นะใช้แผนนี้มารอบนี้ก๊อปมาเลยครับก๊อปมาต่อหน้าต่อตาเลยฮะเนี่ยบุกกลาง3ครับตะกี้โดนเขาใช้แผนนี้ใส่มารอบนี้ก๊อปมานี่ครับนะระดับนี้เขาก๊อปกัน
ใช่ฮะ
เห็นเลยนะฮะ
สดๆนะ
นี่ครับแต่มาดูกันว่าการก๊อปเขามาเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมแผนนี้มานะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีไหมฮะแนวที่เห็นนะครับทางด้านของ MVP อ้อมมานั้นกลับซ้ายครับนะ3คันนะเชเวนะฮะ นี่ฮะอุ้ยขึ้นมาตรงนี้นะ
แล้วเจอเต็มเหนียงอ่ะ
นี่ฮะ นี่ครับแล้วก็จ่อยิงแบบนี้งานเข้าแล้วนะฮะ
แล้วอีกคันก็เหมือนเป็น
คูโบต้าครับคนไทยปะเนี่ยนะชื่อคูโบต้าฮะ
เหมือนอีกคัน AFK ป่ะนะฮะ
นี่ฮะ จ่อยิงแบบนี้ก็ไม่รอดแล้วนะคือขึ้นไปติดแง่งครับคูโบต้าครับนะฮะรถไถครับ
อื มเอ๊ะ
ไปละหนึ่งนะคูโบต้า
ไปนะ
เพื่อนะฮะ นี่ฮะโดนไปก่อนแล้วนะสำหรับทางด้านของทีมPVP ฮะ ไอ้ทีม ถูกแล้วนี่ไอ้ทีม MVP ทีมพวกเนี้ย
MVP PVP
เขาสีงงไง
อ่าเนี่ยมานี่มาเป็น
PP MVP นะ
PVP
PVP ฮะ ไอ้อันนี้
เอ้ย
สแกนเดมเมอร์นี่
สแกน
เดี๋ยวขอดูชื่อเริ่มงงแล้วสแกนเดมเมอร์นี่ทีม PVP ครับ
เออ
สีส้มที่เห็นในหน้าจอที่ PVP นะ
นี่ MVP
อันนี้ MVP ฮะสีฟ้า ถ้าจะสลับกันแบบนี้แล้วก็พี่ครับ
ทำ อาเครากับแจนนะฮะ
ฮะ
ทรัมมี่อ่ะ
พี่สงสารผมหน่อยเถอะ
<laughs> โอ้โหแล้วไล่ยิงตูดกันเลยนะ
ครับ มาแล้วครับโอ้โหเล่นเป็นหนังอินเดียครับตอนนี้นะวิ่งไล่จับกันแล้วตีจับครับนะมาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนี่วิ่งไล่ตีจับนะเหมือนวิ่งเปรี้ยวเลยฮะ นี่ครับ3คันก็วิ่งอ้อมกันมาอ่ะ2คันนี้ก็วิ่งหนีอีก3คันนี้ก็วิ่งไล่กันมาครับโอ้โหเนี่ย คงจะเจอแน่นอนฮะก็วิ่งกันต่อไปครับนะวิ่งหมดเวลากันเลยหรือไม่ แล้วนี่ครับตัดเข้ากลางมาแล้วครับทางด้านของทีม MVP ครับตัดเข้ากลางมา2คันฮะนี่ฮะ ตัดเข้ากลางขึ้นมาน่าจะแอบขึ้นมาตรงเนี่ยฮะแล้วก็จะออกอ้อมตุยหลังนี่มีแยกซ้ายแยกขวาเอาขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งแล้วก็ยังไงต่อครับ
อ่ะแล้วไล่มาเลยอ่ะ
กำลังจะตัดสินใจลงไปแล้วตอนนี้บวกกันแล้วครับด้านหน้าประทะกันแล้วนะสแกนดัมเมอร์ขึ้นมาแล้วก็โดนยิงไปก่อนโดนชนมาครับเลือดกันไหลฮะแล้วก็เรียบร้อย2-3จะไหวไหมแล้วก็โดนชนออกมาแบบนี้ลำบากแล้วนะสำหรับทีม
โอ้โหแล้วชน
MVP แพ้เกมนี้ก็จะแพ้ทันทีครับเอาแล้วไม่แน่ฮะตอนนี้2-1แล้วก็เอาค่าได้ครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ